พี่น้องเราไป ลุ้นกันอีกนะ ว่าไข่นกจะเป็นยังไงบ้าง ว่าเขาฟักกันหรือยัง โอ้ยไปแล้วนะ นกเขาไปแล้ว สัญชาตญาณของเขาฮะการเอาตัวรอด มีคนเข้าใกล้หรือว่าศัตรูเข้าใกล้เนี่ยก็จะ รีบบินออกเลย นี่
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ยาม เย็นๆฮะ ของวันเสาร์เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไป ดู รังของนกเขาดูว่า เขาเป็นยังไงบ้างเขาฟักหรือยังนะ เพราะเราก็ไม่ได้ดูหลายวันแล้ว เดี๋ยวมาเยี่ยมกันหน่อยนะ ต้องค่อยๆเข้าไปเดี๋ยว แม่เขาก็จะบินออกเดี๋ยวดูว่า แม่เขากกอยู่หรือเปล่านะถ้าแม่เขากกอยู่เดี๋ยว เราเดินเข้าไปสักแป๊บหนึ่งก็บินออกแน่นอน เดี๋ยวไปดูฮะเรามาลุ้นกันหน่อยฮะว่า ไข่เขาเป็นยังไงบ้างนะ ฟักหรือยังนะ ค่อยๆสอดขึ้นไปฮะ โอ้พี่น้อง ฟักแล้วนะหนึ่งฟองหนึ่งฟอง เนี่ยตัวกำลังอุยอุยขาวๆอยู่นะอยู่ข้างฟองอะ กำลังน่ารักเลย ดูสิ พรุ่งนี้คิดว่าอีกฟองหนึ่งก็คงจะฟักเหมือนกันนะฮะ นี่แหละ เพิ่มสมาชิก อีกหนึ่งตัวแล้วครับนะ นี่ เป็นเรื่องของธรรมชาติฮะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติ คือน้าเล็กไม่อยากจะเลี้ยงหรอก ของพวกนี้เพราะว่า เราดูแลเขาไม่ดีพอหรอก ให้พ่อแม่เขาดูแลดีกว่า เราแค่ได้เชยชมได้เห็น พฤติกรรมของเขา ได้เห็นพัฒนาการของเขา แค่นี้ น้าเล็กก็มีความสุขแล้วนะ แล้วก็มาแบ่งปันถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ